ทุกท่านก็ฟังเสียงอิงบ่อย <laughs> ไม่ไม่ใช่เสียงอิงเนาะ แต่ถ้าเราไปวัดก็เรื่องนึงนะคะไปไปคอนเสิร์ตก็เรื่องนึงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เกิดกระแสดราม่าในทวิตหลังจากที่มีผู้ใช้รายหนึ่งนะคะได้โพสต์รูปภาพและข้อความระบุว่าผู้ชมฝั่ง วี ไอ พี โซน จี จี ได้สร้างความน่ารำคาญให้กับผู้ชมคนอื่นนะคะทั้งเสียงดังโหวกเวกเหมือนกับนั่งอยู่ในร้านเหล้าเลยแม้จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบแล้วนะคะแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยกลับมาบอกว่า ซี อี โอ เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะคะจนมีฝรั่งเดินออกไปจากฮอลล์เลยเลยค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้โพสต์อีกว่าแล้ววันนี้เอ็ดมาแนวเครื่องดนตรีสดเสียงโหวกเวกของพวกคุณทำให้คนดูข้างล่างเสียอรรถรสมากไม่รู้ลืมพกมารยาทมากันหรือเปล่าไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใครแต่พฤติกรรมแบบนี้ไปนั่งร้านเหล้าเหอะมาคอนให้คนอื่นเสียอรรถรสไหนจะค่าบัตรเกือบ ห้าพัน จอไม่มียังไม่บ่นเท่านี้อ่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะได้มีการจัดคอนเสิร์ตของหนุ่มเอ็ดชีแรนค่ะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะและต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็ได้จัดแสดงนะคะซึ่งคอนเสิร์ตจัดที่ฮอลล์แล้วก็อีเวนต์ฮอลล์ของศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ค่ะการแสดงของหนุ่มเอ็ดชีแรนนะคะในรอบนี้เป็นการแสดงแนวเครื่องดนตรีสดแต่กลับมีดราม่าเกิดขึ้นค่ะหลังจากที่มีผู้ใช้ X นะคะหลายคนเลยล่ะค่ะได้โพสต์ภาพแล้วก็คลิปสะท้อนปัญหาในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ทำให้ผู้ชมบางคนนะคะถึงกับทนเสียงดังแล้วก็เสียงหัวเราะที่ไร้มารยาทของโซน วี ไอ พี ไม่ไหว โดยก็มีหลายคนค่ะที่ซูมคลิปนะคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าคุ้นๆนะเหมือนนักการเมืองหญิงท่านหนึ่ง จนกระทั่งล่าสุดค่ะทางด้านของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะได้ให้สัมภาษณ์ถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์จำนวนมากเกี่ยวกับดราม่าคอนเสิร์ตเอ็ดชีแรนนะคะที่ได้มาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยค่ะแต่ว่าโซน วี ไอ พี กลับหัวเราะเสียงดังนะคะทำให้ผู้ชมบางคนทนไม่ไหวต้องเดินออกระหว่างคอนเสิร์ตว่าตนเห็นคลิปเช่นกันนะคะทุกท่านก็ฟังเสียงตนบ่อยซึ่งนั่นไม่ใช่เสียงของตนค่ะเสียงของตนนั้นเป็นเอกลักษณ์หากตะโกนคงจะจำได้ทันทีเพราะว่าตะโกนหาเสียงมาแล้วร้องเพลงเพี้ยนมาไม่รู้กี่รอบและจริงๆไปคอนเสิร์ตก็เป็นสถานที่ที่มีความสุขหลายคนที่ไม่ใช่เฉพาะโซน วี ไอ พี ก็ส่งเสียงหรือว่า ร้องเพลงตามเป็นปกติของคนไปคอนเสิร์ต ไม่ใช่ไปคอนเสิร์ตแล้วต้องนั่งเงียบ หากเราไปวัดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไปคอนเสิร์ตก็อีกเรื่องหนึ่ง มันไม่เหมือนกัน และคิดว่าไม่มีอะไร และเมื่อถามว่าบรรยากาศขนาดนั้นมีชาวต่างชาติโวยขึ้นมาหรือไม่ นางสาวแพทองธารได้กล่าวว่าไม่มี และก่อนที่จะถึงเวลาเริ่มคอนเสิร์ตนะคะ ตนก็ได้มีโอกาสเดินดูห้อง วี ไอ พี ต่างๆ เพื่อที่จะฟังแนวทางธุรกิจและแนวทางบริษัทของผู้จัดงานว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตนก็รู้สึกประทับใจในสถานที่ และรู้สึกว่ามีห้องรับรองพิเศษ มีเครื่องเสียงที่ดี บรรยากาศก็ดี ย้ำว่าได้ฟังคลิปแล้วแต่ไม่ใช่ตน
ทุกท่านก็ฟังเสียงอิงบ่อย <laughs> ไม่ไม่ใช่เสียงอิงเนาะ ก็ได้ยินอยู่แล้วเราก็ เราเสียงเราก็ดูเป็นเอกลักษณ์ใช้ได้อยู่เหมือนกัน ถ้าตะโกนก็คงจะจำได้ทันทีเหมือนกัน ใช่ไหมคะตะโกนหาเสียงมาแล้ว สัมภาษณ์มาแล้วไม่รู้กี่รอบ ร้องเพลงเพี้ยนมาไม่รู้กี่รอบ ก็ ถ้าถ้าอิงตะโกนจริงๆก็คงก็คงทราบว่าเป็นอิงแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ไม่ไม่ใช่อะนะคะ แล้วก็เออจริงๆไปคอนเสิร์ตเนี่ยอิงว่ามันมันเป็นสถานที่ที่ happy อ่ะเป็นสถานที่ที่แบบว่ามันมีความสุขอะนะคะคิดว่าเอ่อหลายๆคนไม่ไม่ใช่เฉพาะโซน วี ไอ พี เนี่ยที่ส่งเสียงหรือร้องเพลงตามหรือว่าอะไรอิงว่ามันเป็นมันเป็นปกติของคอนเสิร์ตอะนะคะ เราก็ไม่ได้ expect ให้ว่าไปคอนเสิร์ตแล้วทุกคนต้อง นั่งเงียบหรืออะไรเราไม่มีการ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นมารยาททางการไปสถานที่ต่างๆถ้าเราไปวัดก็เรื่องนึงนะคะไปไปคอนเสิร์ตก็เรื่องนึงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อิงคิดว่า ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ชาวต่างชาติ ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเอ่อ ตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนหน้าคอนเสิร์ตนะคะเราก็มีโอกาสได้เดินดู เอ่อโซน วี ไอ พี เป็นห้องต่างๆนะคะเพื่อก็ฟัง
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะท่านผู้ชมก็มีชาวเน็ตมาโจมตีกันยับเลยค่ะไม่มีท่าทีที่จะแผ่วนะคะอาทิเสียงเธอเลยแหละปกติของคอนเสิร์ตตรงไหนแหกปากตะโกนตอนเพลงช้าที่ทุกคนตั้งใจฟังเนี่ยนะคุณ happy แต่คนอื่นไม่ happy ก็ต้องฟังเสียงพวกคุณคุยกันแทนที่จะได้ยินเสียงนักร้องเขาเขาก็จ่ายมาแพงนะที่บอกคอนเสิร์ตเสียงดังมันดังเพราะว่าแฟนเพลงกรี๊ดกับร้องเพลงเขาตามไม่ใช่ดังเพราะว่าคนไร้มารยาทคุยกันพ่อป่วยหนักคงไม่มีใครสบายใจไปกรี๊ดกลางคอนเสิร์ตได้หรอกครับสอบถามวิธีปฏิบัติตัวเวลาไปชมคอนเสิร์ตตอนพ่อป่วยหนักครับเบิดคำซิว่าวและมีอีกหนึ่งข้อความค่ะที่ร่ายยาวนะคะว่าคือเรื่องไม่มีต่างชาติตะโกนว่า มันมีไง มีคลิปด้วยตอนที่ศิลปินเขาคุยซีเรียส ทุกคนในฮอลล์เงียบเพราะว่าอินแล้วก็ตั้งใจฟังศิลปิน แต่ในคลิปเสียงจาก วี ไอ พี พูดคุยกันหัวเราะเสียงดังเข้ามาในคลิป จนต่างชาติตะโกนไปว่าให้ stop แต่พวกเพื่อนคุณก็คงจะไม่ได้ยินคลิปที่คุณลงเองก็มีเสียงดังเข้าไปในคลิป ไปดูคอนเสิร์ตคนทั่วไปก็จะสนใจคอนเสิร์ต จะหัวเราะส่งเสียงอะไรก็จะตามอารมณ์คอนเสิร์ต แต่สิ่งที่เพื่อนๆคุณทำเนี่ยมันคือไม่ได้สนใจคนอื่นเลย เขาพูดซึ้งๆ แต่เสียงของพวกคุณคือเมาส์มอยหัวเราะเสียงดัง แทนที่จะออกมายอมรับและขอโทษแทนเพื่อนๆ เพราะไม่มีหลักฐานอยู่แล้วว่าคุณได้ทำเสียงดังด้วยไหม แต่เพื่อนๆคุณอะทำจริง มันมีหลักฐานเป็นคลิปเป็นเสียงแย่มากนะ ถ้าแค่เปิดเข้าทวิตก็เห็นหลักฐานแล้ว ยังแถหน้าด้านๆแบบนี้ ท่านผู้ชมคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าใครกันแน่ที่ตะโกนนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊ง แล้วคนคนนั้นคือใครงานนี้ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ